ชาวลัคนาราศีตุล นะครับกับดวงชะตาในเดือนตุลาคม ตุลาฮาโลวีนนะดาวอาทิตย์กลางเดือนเข้าองค์เกณฑ์นรเกณฑ์ อาทิตย์มาจากเรือนสุภะเข้าองค์เกณฑ์นรเกณฑ์เป็นเดือนแห่งความสำเร็จ แม้อาทิตย์เป็นนิดก็อย่าได้แคร์นะครับยังถือว่าเป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์อยู่ มีความสำเร็จมีชื่อเสียงเป็นที่ปรากฏดาวศุกร์ที่ทับลัคนาอยู่นั้นร่วมกับ ดาวอาทิตย์เนี่ยก็ถือว่าส่งผลดีมากชะตาชีวิตจะมีความเจริญก้าวหน้าในทุกเวทุกทาง แต่นะครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับต้องระวังสุขภาพร่างกายอยู่บ้างช่วงก่อนเกือบกลางเดือนนะ1 ถึง 5 6 ถึง 10มีความสบายใจในทุกๆช่องทาง มีความรู้สึกปลอดโปร่งการเงินก็เข้าดีมีความแฮปปี้ในเรื่องของการเงินการทองแล้วก็มาถึง11จนถึง20ช่วงนั้นทำอะไรต้องระมัดระวังรอบคอบ สุขภาพร่างกายนะครับมีโอกาสจะเจ็บป่วยไม่สบายเจ็บป่วยกินยาได้แล้วก็21จนถึง30ดีแม่งตลอดไปถึงสิ้นเดือนเลยนะครับดีทั้งเรื่องของการเงิน ความรักก็ปลอดโปร่งขึ้นคนโสดก็น่าจะมีคนเข้ามาถูกอกถูกใจกันและสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็ว ชาวลัคนาราศีตุลนะครับต้องบอกว่าดาวที่ไปอยู่ในเรือนการเงิน3ดวงไม่ว่าจะเป็นเกตเป็นศุกร์แล้วก็เป็นพุธ พุธกับศุกร์ได้คู่ธาตุน้ำทำให้การเงินการทองของชาวลัคนาราศีตุลอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่รายจ่ายก็เยอะครับ เพราะดาวเจ้าเรือนการเงินที่แท้ทรูนะครับดาวเจ้าเรือนในเลยคือดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นนิจ สงสัยจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับคนอื่นๆเบี้ยบ้ายรายทางเข้ามาตลอด ถ้าคุณจัดสรรปันส่วนไม่ดีไม่มีวินัยในเรื่องการเงิน ก็ทำให้นะครับจุกจิกใจได้ไม่น้อยทีเดียว ชาวลัคนาราศีตุลคุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนถือเป็นเจ้าบ้านไปอยู่กับดาวพุธคู่ธาตุน้ำดาวศุกร์กับดาวพุธไปอยู่ในเรือนการเงินพูดจาเป็นเงินเป็นทองเจรจาอะไรก็สบใจคนรอบข้างสบใจลูกค้านะคะทำให้มีโอกาสจะมีอินคัมมีรายรับดีๆรายรับพิเศษเข้ามา แถมไว้นิดนึงในเรื่องความรักนะบอกก่อนว่าดาวความรักเดินได้ตำแหน่งอ่อนแรงช่วงเดือนนี้ระวังจะไปรักเอาผัวชาวบ้านเมียชาวบ้านเข้าให้นะจ๊ะ จะโดยตั้งใจไม่ตั้งใจก็ไม่รู้ล่ะแต่มีโอกาสที่ชะตาชีวิตมันจะชักพาไปแบบนั้นหรือแฟนคนอื่นมันมาชอบเรา นะฮะดูให้ดีก็แล้วกันนะบอกไว้เท่านี้แหละ ส่วนนะครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับใครที่รอเงินอยู่ไม่ว่าจะเป็นจากลูกหนี้หรือจากการปันผลอะไรสักอย่างหนึ่งมีโอกาสจะได้รับในเดือนตุลาคมเดือนนี้นะครับ ก็ช่วงที่ไม่ดีบอกไปแล้วนะ 11 ถึง 20 ช่วงนั้นก็อย่าไปตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญเพราะมีโอกาสจะผิดพลาดได้ง่ายนอกจากนั้นแล้วถือว่าสมหวังในทุกๆกรณี จบข่าวนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับติดตามดูดวงดี BrightTV Bright Today ในทุกๆช่องทางแล้วก็ของซินแสหมิงในทุกๆช่องทางนะครับเพื่อเป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตนะไปก่อนสวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดวงชะตาของท่านในเดือนตุลาคม ตุลาฮาโลวีนบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีพิจิกชะตาจะมีความสำเร็จดีในเรื่องการเงิน โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่20นะ ชะตาเรื่องการเงินมีความสำเร็จความโชคดีเข้ามามีเงินเข้ามาหรือพบโอกาสสบโอกาสดีที่จะมีทำให้ ช่องทางในเรื่องการเงินการทองนั้นเข้ามาได้มากกว่าเดิม แต่ก็กลับมาต้องระวังเรื่องการเงินเรื่องรายจ่ายในช่วงปลายเดือนตุลาคมโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 21 จนถึง 31 ตุลาคม ต้องระมัดระวังเรื่องรายรับรายจ่ายให้ดีพยายามมีวินัยในเรื่องการเงินบอกเลยว่าช่วง 20 วันแรกกับ 10 วันหลังนั้นต่างกันนะครับ 1 ถึง 5 6 ถึง 10 11 ถึง 15 ช่วงนั้นงานมีความก้าวหน้าดี นะครับแต่ว่าช่วงกลางๆเดือนไปแล้วดาวเจ้าเรือนการงานเดินมาเป็นวินาศจะต้องระวังในเรื่องของคำพูดเรื่องการแสดงออก ใครที่ทำงานอิสระนะครับช่วงนั้นมีโอกาสจะได้งานแบบไม่คาดหมายเข้ามาแต่ก็ขอให้ดูให้รอบคอบเพราะว่าหน้าที่หรือความรับผิดชอบนั้น เป็นเรื่องที่คุณต้องให้ความสำคัญอย่างมากใครที่ทำงาน2อย่าง3อย่างในเวลาเดียวกันดูสิ่งเหล่านี้ให้ดีดูเรื่องความรับผิดชอบในเรื่องของงานให้ดีให้มาก21 จนถึง 30 นะครับ21 จนถึง 31 การงานขยับดีแต่มีเรื่องเสียเงินและจุกจิกใจเรื่องเงินในช่วงปลายเดือน นะ อย่างไรก็ดีในเดือนตุลาคมชาวลัคนาราศีพิจิกดาวที่ทับลัคนา3ดวงได้แก่ดาวศุกร์ดาวพุธและดาวเกตนั้น ดาวพุธมาจากเรือนลาภะหรือเรือนลาภดาวศุกร์นั้นมาจากเรือนความรักคู่ครองหรือเรือนวินาศใครที่มีแฟนหรือคนรักอยู่คู่ครองคนรักจะให้ลาภหรือจะมีโชคดีในเรื่องการเงินเข้ามามีความสบายใจมีความแฮปปี้ จากลาภผลที่จะมาจากคนรักคู่ครองหรือคนรักคู่ครองนำสิ่งที่ดีนำโชคดีมาให้ชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวพฤหัสยังคงลอยอยู่นะครับอยู่กับดาวมฤตยูในเรือนปัตตนิเรือนความรักคู่ครองหุ้นส่วน นะครับใครก็ตามที่ทำอะไรร่วมกับคนรักคู่ครองนะครับมักจะไปได้ดีตามโครงสร้างของชาวลัคนาราศีพิจิกตามดวงเลย ส่วนใครที่ทำงานประจำนะครับงานที่เป็นรูทีนก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของเนื้องานเรื่องเจ้านายเรื่องความถูกผิดความถูกต้องมากๆนะครับพยายามเอาใจใส่ในเรื่องของงานให้ดี งานดาวการงานไปอยู่ในเรือนวินาศและมีตำแหน่งเป็นนิจนั้น นะครับให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาข้อตกลงต่างๆการซื้อขายต่างๆพยายามดูให้ละเอียดดูให้รอบคอบนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวคู่ครองมาอยู่กับตัวใครที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้คู่ครองจะนะครับต้องนะครับเข้ามาใกล้ชิดกับเรามากเป็นพิเศษ ก่อนหน้านี้ใครที่มีคนรักอาจจะต้องไม่ค่อยได้เจอกันเพราะเรื่องของงานแต่ในช่วงนี้ดาวความรักมาอยู่กับตัว อาจได้มีการสื่อสารพูดคุยกันมากยิ่งขึ้น นะครับใครที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับที่ยังโสดอยู่ ในช่วงเดือนนี้ดูให้รอบคอบดูให้ดีมีโอกาสที่จะมีคนที่มีคู่หรือมีเจ้าของแล้วมาถูกอกถูกใจมาชอบก็มีความเป็นไปได้ กลับมาในเรื่องของการเงินอีกครั้งหนึ่ง1 ถึง 20 คุณอาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องที่อยู่อาศัยอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณมีความแฮปปี้กับมันมากยิ่งขึ้นนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกกับชะตาชีวิตในช่วงเดือนตุลาคม 2567 ผมแถมให้อีกนิดนึงชาวลัคนาราศีพิจิกนะใครที่ทำงาน ติดต่อธุระปะปังยังต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศช่วง10วันแรกของเดือนมีความสำเร็จดีมาก ถ้าเกิดมีการค้าขายกันก็จะได้ออเดอร์จำนวนมากหรือได้รับนะครับความรู้สึกว่าตัวเองนั้นมีความสำคัญในงานในเนื้องานที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้อง ติดตามนะครับดูดวงดี Bright Today Bright TV ในทุกๆช่องทางนะครับในโลกออนไลน์และของซินแสหมิงในทุกๆช่องทางเช่นกันเพื่อเป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตซินแสหมิงขอให้ทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีนะครับ ชาวลัคนาราศีธนู ดวงชะตาในเดือนตุลาคมตุลาฮาโลวีนสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้น ต้องบอกเลยว่าในเดือนตุลาคมนะครับชาวลัคนาราศีธนูการเงินจะสะพัดอย่างมากในช่วงกลางๆเกือบๆกลางๆเดือนไปแล้ว แต่ต้นตุลาคมเนี่ยรายจ่ายจุกจิกเยอะไปหมด นะครับคุณจะ happy ขึ้นหลังจากเข้าวันที่ 11 ตุลาคม ขยับดีขึ้นไปเรื่อยๆดีทั้งงานหลักดีทั้งจ็อบเล็กจ็อบน้อยที่จะมีเข้ามา และชาวลัคนาราศีธนูเองนะครับดาวเสาร์ยังคงทำหน้าที่เป็นอุดมเกณฑ์ ยังจะมีความสำเร็จดีอยู่เพราะดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ดาวศุกร์ที่โคจรอยู่ในเรือนลาภะก่อนที่จะเข้าเรือนวินาศนั้นนำมาซึ่งผลดีและก็รายรับในเรื่องของการเงินการทอง ดาวเกตนะครับไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์น่าจะมีรายรับหรืออะไรพิเศษพิเศษเข้ามาเหนือความคาดหมายจากที่เราเองได้ตั้งใจเอาไว้ 1-5 มีรายจ่ายจุกจิกเยอะให้ระวังเรื่องการเงินระวังเรื่องของความเผลอเรอหรือรายจ่ายที่มัน ไม่ควรจะต้องไปจ่าย 6-10 11-15 นะครับการงานดีต่อเนื่องและมีโอกาสจะได้เดินทางเพราะงานเดินทางแล้วก็ได้รับผลที่ดี 16-20 จะมีข่าวดีในเรื่องของงานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะมีเข้ามา 21 จนถึง 25 26 ถึง 30 ดีแม่งตลอดจนถึงปลายเดือนตุลาคมเลย การงานถึงแม้ว่าจะมีความเหน็ดเหนื่อยมีภาระเยอะแต่คุณก็จะได้รับการสนับสนุนอย่างดีงานจะมีการแข่งขันสูงลูกค้าต่อรองเยอะไปเจอไอ้พวกอีลูกอีช่างต่อเล็กต่อน้อยเลยมันก็แล้วแต่ นะครับคุณก็ไปลองดูก็แล้วกันแต่สุดท้ายแล้วก็คือคุณก็จะได้รับผลดีในเรื่องของการเงินหรือว่ารายรับในช่วงปลายเดือนตุลาคม ใครนะครับที่คิดที่จะซื้อนะครับที่ดินที่ทางบ้านช่องยวดยานพาหนะใหม่ๆมีโอกาสจะต่อรองราคากันได้อย่างดีและมีโอกาสจะสำเร็จจากช่วงกลางๆเดือนไปแล้ว ชาวลัคนาราศี ธนูนะครับช่วงประมาณปลายเดือนเนี่ยคุณ happy มีความสุขมากการเงินก็ดีความรักก็ถือว่า happy แล้วก็ลงตัว ถ้าพูดถึงเรื่องความรักแล้วก็อดจะอธิบายไม่ได้ว่าชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสที่จะมีความรักลับๆเกิดขึ้นมีคนน้นคนนี้มาชอบ นะครับแต่ก็เป็นความรักที่ยากแก่การเปิดเผย ดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปอยู่ในเรือนวินาศดาวศุกร์ก็อยู่ในเรือนวินาศวินาศแปลว่าสิ่งที่ไม่เปิดเผยสิ่งที่เร้นลับสิ่งที่บอกใครไม่ได้ฉะนั้นถ้ามีโอกาสที่จะมีความรักเข้ามามันจะเป็นการคบหากันในรูปแบบนั้น ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วคุณอาจจะต้องเดินทางบ่อยไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวเท่าที่ควรแต่ก็ขอย้ำว่าชาวลัคนาราศีธนู ถ้าไม่นับช่วงต้นเดือนนะถือว่ารายได้ของคุณรายรับของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากทีเดียว อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีธนูนะครับอาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับการซ่อมบ้านอะไรต่างๆต่อเติมที่อยู่อาศัย มีความเป็นไปได้ทั้งหมดกับช่วงที่ดาวราหูไปอยู่ในเรือนพันธุพันธุก็หมายถึงบ้านที่อยู่อาศัยแต่ทำแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่ดีกลับมาคุณก็จะได้อยู่ในสถานที่ที่ดูกว้างขวางโลโหฐานยิ่งขึ้นทำให้คุณเองนั้นมีความ happy ในพื้นที่ใช้สอยที่มากยิ่งขึ้นแล้วก็จะนำพามาซึ่งการเงินการทองที่จะเข้ามาภายหลังนะครับ อย่าลืมติดตามดูดวงดี BrightTV Bright Today ในทุกๆช่องทางแล้วก็ซินแสหมิงในทุกๆช่องทางกับ นะครับดวงดีๆตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เอาไว้เลยนะครับจะได้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตให้กับทุกท่านซินแสหมิงไปก่อนสวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกร ดวงชะตาในเดือนตุลาคม 2567 ตุลาฮาโลวีนนะครับชาวลัคนาราศีมังกรคุณนะครับมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวเสาร์ยังคงครองอยู่ในเรือนการเงิน ส่วนดาวพฤหัสหรือจูปิเตอร์นั้นยังคงตรีโกณร่วมธาตุดินกับชาวลัคนาราศีมังกรราหู นะครับโยกหน้าดาวศุกร์ดาวเกตโยกหลัง และทั้งหมดทั้งมวลนี้สามารถออกคำพยากรณ์ได้ว่าในช่วงเดือนตุลาคมนั้นเป็นช่วงเดือนที่คุณเองนั้นนะครับจะมีความรู้สึกเอื่อยๆในช่วงต้นเดือนแต่พอหลังจากวันที่10ตุลาคมไปแล้ว คุณก็จะมีความขยันขมีขมันมากขึ้นกับการงานหรือว่าภาระหน้าที่ที่คุณเองจะต้องรับผิดชอบ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ 1-5 นี้อาจจะเอื่อยๆหน่อยแล้วก็พูดจาไม่ค่อยเข้าหูคนด้วยนะครับ 6-10 11-15 happy ขึ้นตามลำดับ10 16-15 แล้วก็11 10 16-20นะครับ การเงินการทองจะขยับดีขึ้น นะครับแล้วก็21ไปจนถึง31เลยช่วงนั้นนอกจากการงานจะมีความสำเร็จดีแล้วอาจจะได้มีการเดินทางหรือทำอะไรต่างๆทำให้คุณมีความ active มากยิ่งขึ้น ในเดือนนี้ช่วงครึ่งเดือนแรกความรักขยับดีกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังครึ่งเดือนแรกจะมีความรู้สึกเบิกบานกับความรักมากยิ่งขึ้นใครที่มีปากเสียงทะเลาะไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้มีโอกาสจะกลับมาคืนดีหรือมาพูดคุยกันดีขึ้นส่วนใครที่ นะครับยังโสดอยู่นะครับมีโอกาสที่ความรักจะแช่มชื่นในช่วงครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลังความรักไม่ค่อย happy นัก ถ้ามีแฟนหรือคบหาใครก็มีโอกาสที่จะทุกข์ใจหรือคุยกันแล้วสื่อสารกันแล้วมีความรู้สึกว่าคุยกันไม่ค่อยเข้าใจเท่าที่ควร ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับช่วงปลายเดือนนะครับน่าจะประมาณวันที่ 26 จนถึง 31 ตุลาคม ช่วงนั้นจะอารมณ์เสียง่ายอย่าไปรับปากอะไรใครง่ายๆหรือว่าไปแสดงอารมณ์กับใครมากจนเกินเหตุเกินงามเพราะนอกจากจะไม่ส่งผลดีแล้วจะทำให้เราเองรู้สึกไม่ค่อย happy กับตัวเองได้เหมือนกัน อะไรที่มันเป็นเรื่องหยุมหยิมเล็กๆน้อยๆมองข้ามได้ก็มองข้ามไปเลยจะได้ให้สัมพันธภาพในเรื่องของงานนั้นมันยืดยาวได้ต่อไปนะครับ เรื่องของการเงินคุณยังจะมีเงินมีทองเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างคล่องตัวดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนลาภะถึงแม้จะเป็นประแต่ในความหมายตรงนี้หมายความว่าได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ลาภผู้หลักผู้ใหญ่ให้เงินได้เงินกินเปล่าหรือว่ามีโชคดีในเรื่องของการเงินนั่นเองในเดือนตุลาคมสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรภาพโดยรวมๆยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับดาวอังคารไปเป็นประนะครับแล้วก็ดาวอังคารไปเป็นนิจนะครับต้องบอกชาวลัคนาราศีมังกรว่าพยายามควบคุมเรื่องของอารมณ์ตัวเองนิดนึงมักจะเดี๋ยวดีเดี๋ยวอารมณ์เสียหงุดหงิดง่ายอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงง่ายแล้วก็พยายามระมัดระวังเรื่องการพูดคุยเจรจาในเรื่องการค้าขายอะไรที่ทำให้เราพูดออกไปแล้วทำให้ถูกมองในแง่ลบก็พยายามเลี่ยงๆเลยนะครับพูดดี นะครับเงินทองก็เข้ามาอย่างมากในช่วงเดือนตุลาคม นะครับฉะนั้นพยายามเลือกคำพูดเลือกอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เจรจาแล้วไพเราะหรือฟังแล้วคนที่ฟังเขา happy เขาไว้รับรองการเงินการทองเข้าดีแน่ๆนะครับ ซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรโชคดีกับดวงชะตาในเดือนตุลาคมตุลาฮาโลวีนอย่าลืมติดตามนะครับดูดวงดีในทุกๆช่องทางนะครับดูดวงดี Bright TV Bright Today นะครับแล้วก็ของซินแสหมิงในทุกๆแพลตฟอร์มด้วยเช่นกันฟังไว้ดูไว้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตขอให้โชคดีครับสวัสดีนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับ ดวงชะตาในเดือนตุลาคม 2567 ตุลาฮาโลวีน ชาวลัคนาราศีกุมภ์คุณมีดาวเสาร์ทับลัคนาราศีของคุณอยู่แล้วแต่เดิมได้องค์เกณฑ์นาราเกณฑ์ เป็นชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับที่การเงินการงานจะมีความสำเร็จแล้วก็มั่นคงดีขึ้นเรื่อยๆชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับดาวพฤหัสทรงคุณนะครับเป็นปทุมเกณฑ์พฤหัสอยู่ในเรือนที่4เขาเรียกพฤหัส4ทรงศักดิ์แช่มช้อย ดาวได้ปทุมเกณฑ์ก็ทำให้ชะตาชีวิตของคุณเองนั้น จะมีโอกาสมีลู่ทางในเรื่องของลาภผลการเงินที่ดีเข้ามาเพราะดาวพฤหัสเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนลาภในขณะเดียวกัน เท่านั้นยังไม่พอนะครับในช่วงเดือนตุลาคมดาวพฤหัสจะเล็งกับดาวศุกร์คู่ทรัพย์สินเล็งกับดาวเกตด้วย ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสที่จะได้เริ่มกิจกรรมใหม่ๆธุรกิจธุระปะปังที่มันจะนำความสำเร็จความโชคดีมาให้กับคุณ 1-5 6-10 นะครับช่วงนั้น happy ดีความรักก็มีความสดใสดีเพียงแต่เราเท่านั้นเองที่จะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง 11-15 16-20 การงานยังมีความสำเร็จดีขึ้นตลอดแล้วก็เป็นชาวลัคนาราศีกุมนะครับที่พยายามระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองให้มาก 21 จนถึง 31 นะครับงานจะมีความสำเร็จแต่ช่วงนั้นใครที่ทำงานประจำแผนกหรือว่าในส่วนที่คุณดูแลอยู่อาจจะมีคนทะเลาะมีคนขัดแข้งขัดขากันอยู่บ้างทำให้ต้องหงุดหงิดอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ชาวลัคนาราศีกุมอาจจะต้องมีเรื่องต้องตัดสินใจต่างๆในเรื่องของงานแต่ก็จะเป็นการตัดสินใจที่ดีที่ถูกต้องแล้วการเงินการทองของคุณก็ดูเหมือนจะสะพัดดีในช่วงนะครับเดือนตุลาคม ใครที่คิดจะริเริ่มไอเดียใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จโชคดีเข้ามา คุณจะมีความสำเร็จจากการติดต่องานในทุกๆรูปแบบแล้วก็จะมีการนะครับสนับสนุนจากคนรอบข้างอย่างดีทีเดียว ชาวลัคนาราศีกุมนะครับเดือนนี้สิ่งที่ต้อง control นะคือเรื่องอารมณ์เรื่องความคิดของตัวเองคุณอย่าเป็นชาวลัคนาราศีกุมที่เอาตัวเองเป็นหลักนะครับถ้าอารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงเรารู้แล้วว่าช่วงนี้เราอารมณ์ไม่ดีเราก็พยายามนะครับ control ตัวเองอย่าไปพูดอะไรที่เป็นเรื่องที่ทำให้ตัวเองติดลบเรื่องสำคัญสำคัญก็ไว้เจรจาในช่วงที่เรามีความรู้สึกว่าเราพร้อมเรา happy แล้วผมว่าจะส่งผลดีมากกว่านะครับ นิดนึงนะครับในเรื่องของความรักดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองไปอยู่ในตำแหน่งนี้บ่งบอกว่าคุณเองคู่ของคุณอาจจะต้องเดินทางหรือคุณอาจจะห่างๆกับคู่ของคุณจากการเดินทาง คู่ของคุณอาจจะเดินทางบ่อยหรือว่าต้องไปนู่นมานี่ติดต่อธุระปะปังหลายๆอย่างทำให้เจอกันน้อยสื่อสารกันน้อยก็มีความเป็นไปได้ อีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูส่งผลดีมากในเรือนพันธุเล็งไปยังเรือนการงานซึ่งมีดาวศุกร์และดาวเกตรับอยู่ ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับใครจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้เริ่มเลยอย่ารอช้าอยู่นอกจากจะไม่ได้ผลไม่ได้ความแล้วทำให้เสียเวลาไปเปล่าๆถ้าคุณมีแผนงานหรือว่าคุณร่างแผนงานอะไรบางอย่างไว้และตั้งใจจะทำนะครับลุยเลยความสำเร็จกำลังรออยู่ ผมแถมให้อีกเรื่องหนึ่งนะครับชาวลัคนาราศีกุมใครที่กำลังจะเริ่มธุรกิจธุระปะปังใหม่ๆที่ผมบอกเนี่ยพยายามศึกษาเรื่องโซเชียลไว้เยอะๆนะครับ คุณมีโอกาสได้เข้าไปเกี่ยวข้องแน่ๆแล้วก็จะส่งผลดีในเรื่องของรายได้ชื่อเสียงให้กับคุณอย่างดี ติดตามนะครับดูดวงดีนะครับไว้ในทุกๆช่องทางนะครับดูดวงดี Bright TV Bright Today แล้วก็ของซินแสหมิงในทุกๆแพลตฟอร์มทุกๆช่องทางขอย้ำอีกครั้งว่าในเดือนตุลาคมตุลาฮาโลวีนสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั้น ดาวรวมๆภาพรวมๆถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีน ดวงชะตาในเดือน ตุลาคมนะครับตุลาฮาโลวีนดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรตั้งใจฟังกันให้ดีในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมีนคุณมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนดาวพฤหัสยังโยกลัคนาราศีของคุณอยู่โยกกับดาวราหู นะครับราหูพฤหัสนั้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่อัศจรรย์มักจะมีสิ่งที่เราไม่คาดคิดเข้ามาในชีวิตของเราเสมอแต่ก็เป็นอะไรที่ส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีมีนในลักษณะทิศทางที่ทำให้ชะตาชีวิต มีความเจริญก้าวหน้าหรือมีนคนไหนต้องเดินทางบ่อยๆก็ล้วนแล้วแต่นำพาความสำเร็จความโชคดีมาให้ทั้งสิ้น 1-5 เป็นวันที่ดีนะครับ 6-10 จุกจิกใจเรื่องงานนิดหนึ่ง 11-15 16-20 ช่วงนั้นหงุดหงิดเรื่องความรัก 21 จนถึง 31 นะครับตุลาคมการงานล้วนๆแฮปปี้มีความสำเร็จเหนื่อยมากแต่ก็จะมีความสำเร็จ มีโอกาสได้เดินทางเพราะงานแต่ชาวลัคนาราศีมีนเองนั้นดาวราหูที่ทับลัคนาอยู่มันก็บ่งบอกถึงการไม่อยู่ติดที่อยู่แล้ว ชาวลัคนาราศีมีนดาวศุกร์ดาวเกตไปอยู่ในเรือนที่9นะครับเขาเรียกเรือนสุภะ เป็นอะไรที่บ่งบอกถึงความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ดาวศุกร์เองนั้นต้องบอกว่าอยู่ในตำแหน่งที่ ทำให้ตัวของคุณเองนั้นมักจะได้เดินทางไปไหนมาไหนแบบที่ไม่ได้แพลนไม่ได้เตรียมมาก่อนแต่ก็เป็นการเดินทางที่ส่งผลดีให้กับชะตาของคุณ ในเดือนตุลาคมให้ระวังสุขภาพร่างกายนะครับมีโอกาสจะเจ็บป่วยกินยาหรือสุขภาพไม่ค่อยดีนักใครที่ไม่ค่อยสบายอยู่แล้วจะอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายตั้งแต่ช่วงต้นเดือนตุลาคมก็ได้ ขอให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายให้ดีส่วนในเรื่องของการเงินนั้นดาวการเงินเดินเข้าตำแหน่งที่เป็นนิจรายจ่ายจุกจิกเยอะมากชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสจะต้องใช้จ่ายเงินแบบ มีเข้ามาก็ต้องออกมีเข้ามาก็ต้องใช้จ่ายออกไปนะครับเป็นอะไรที่คุณเองนั้นก็เลี่ยงยากด้วยหรือถ้าเกิดใครมีแผนจะซื้อของใหญ่ๆจะต่อเติมบ้านต่อเติมที่อยู่อาศัยอยู่แล้วน่าจะเป็นการใช้จ่ายเงินที่ถูกต้องแต่ถ้าเกิดเอาไปลงทุนหรือไปละลายทรัพย์อย่างอื่นโดยที่ตัวเองนั้นไม่ถนัดใครมาชวนลงทุนในที่ไม่ถนัดเลี่ยงได้เลี่ยงเลยไม่ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะเสียเปรียบในเรื่องของการเงินการทอง ชาวลัคนาราศีมีนนะครับในเรื่องของการเงินนั้นต้องบอกว่าไม่เหมาะกับการลงทุนอะไรต่างๆในช่วงเดือนตุลาคม รับผิดชอบหรือทำในสิ่งที่เป็นอยู่ทำอยู่แล้วล้วนแล้วแต่โอเค อย่าไปลงทุนอะไรใหม่ๆโดยที่ตัวเองก็ไม่ถนัดเข้าไปทำแล้วมีโอกาสที่เงินจะไปจมอยู่หรือการเงินการทองไม่เป็นอย่างที่คุณคิดก็มีความเป็นไปได้ ความรักของชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสพบรักจากโลกโซเชียลโลกออนไลน์นะครับดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองไปอยู่กับดาวศุกร์อยู่กับดาวเกตจะให้ผลในทางนั้นดีไม่ดีก็ต้องไปลุ้นเอาหน้างานนะบอกไว้ก่อนว่ามีโอกาสจะเจอ มันจะเป็นการเจอกันแบบบังเอิญอาจจะเป็นคนที่เคยคุยเคยอยากจะสานสัมพันธ์กันต่อแล้วมันก็เงียบๆไปสุดท้ายก็ได้กลับมาคุยกันอีกซึ่งโอกาสที่สัมพันธภาพจะไปในทิศทางที่ดีก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวการเงินไปมีตำแหน่งอ่อนแรงตรงนี้อย่าไปตกปากรับคำแทนใครนะครับ ใครที่จะมีปัญหาเรื่องเงินก็เป็นเรื่องของเขาไม่ต้องเสือกไปรับผิดชอบแทนหรือว่าไป ใจดีมากโอกาส ที่จะทำให้เสียเพื่อนนะครับหรือว่าสุดท้ายเมื่อมีการหยิบยืมกันแล้วจากเพื่อนกลายเป็นศัตรูมีสูงมากๆเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะครับและชาวลัคนาราศีมีนเองนะครับดาวพฤหัสที่โยกหน้าอยู่กับดาวมฤตยูนั้น ใครนะครับที่ทำธุรกิจอยู่แล้วพยายามเอาธุรกิจของคุณเข้าไปในโลกโซเชียลมากขึ้นจริงๆในยุคปัจจุบันมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่บางคนก็อาจจะยังไม่ได้ทำก็ได้พยายามเอาเข้าไปมากยิ่งขึ้นคุณจะมีรายรับเข้ามาอย่างเห็นได้ชัดเจนทีเดียวที่เป็นรายรับที่เพิ่มพูนเข้ามานะครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านโชคดีคิดสิ่งใดประการใดขอให้สำเร็จดังใจทุกประการอย่าลืมติดตามนะครับดูดวงดีในทุกๆช่องทางดูดวงดี Bright TV Bright Today แล้วก็ซินแสหมิงในทุกๆช่องทางเช่นกันขอให้โชคดี happy เงินทองไหลมาเทมาสวัสดีครับ